มาชมคะแนนนะฮะเนี่ยมีอยู่3องค์ คะแนนสมปรารถนา ชัดนะคะแนนสมปรารถนาปี43หลวงปู่หมุนนะครับเนี่ย องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับเนี่ย หมึกจางๆนะฮะเนี่ย ถ้าส่องมวลสารก็จะ ซึ้งเลยนะฮะเนี่ย อีก2องค์นี้เลี่ยมไว้แล้วนะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ นะ สมปรารถนาฮะ เก็บก่อนแพงนะครับอนาคตแพงนะครับอนาคตเนี่ยแพง นะถ้าหลวงปู่หมุนไม่มีคำว่าถูกลงนะครับมีแต่คำว่า ไปเรื่อยเรื่อยนะฮะ เนี่ย ชัดไหมกล้องชัดหรือเปล่า องค์เล็กนะฮะจะถ่ายยากหน่อย แต่รับประกันแท้นะครับแท้ดูง่ายนะ ตอนนี้มีอยู่3องค์นะครับ เหมาะกับการ นะ ซื้อ ไว้ให้ ลูกหลานนะครับนะหรือว่า คนข้างกายนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะ นะแสงดูแสงนะแสง นะ เดี๋ยวจะดึงมาจากซอง จะฉายผมอยู่ชัดๆ แตะก่อนแต่โฟกัสก่อน สมเด็จคะแนนนะฮะ มหาสมปรารถนาปี43นะครับวัดซับลำไยนะฮะ ปลูกเสก2พิธี2วัดนะครับ วัดซับลำไยกับวัดระฆังนะฮะ ในวัดระฆังเนี่ยหลวงปู่หมุน กล่าวว่าสมเด็จโตลงมาเสกให้ด้วยนะครับพระรุ่นนี้ จะมีพุทธคุณเทียบเท่าพระสมเด็จนะครับ นะ ใช้ท่านบูชาขึ้นคอ รัตนาขึ้นคอไม่ผิดหวังนะครับพระรุ่นนี้สวยดูง่ายครับ นะแท้ดูง่ายนะฮะ แท้ดูง่าย นะ เก็บก่อนแพงนะครับหายากมากนะครับ กว่าจะได้มา3องค์นี่โอ้โหยากพอสมควรนะครับ นะฮะ โฟกัสหน่อยองค์เล็กนะฮะจะโฟกัสยากหน่อย ดูง่ายนะครับดูที่ตาปั๊มเลยนะครับแท้ดูง่ายครับตาปั๊ม นะยางแดงนะ องค์หนึ่ง ขอรูปสตูได้นะครับ รูปสตูถ่ายไว้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ใจนะครับ